ก็ต้องกราบ
Chegou a hora,
สวัสดีน้องๆเด็กไทยทุก คนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง
solta o som.
BreeS Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม
Chegou a hora, solta o som.
Garena Free Fire Thailand เลยนะครับผมในส่วนคลิปนี้นะครับผมพี่ก็จะมาสรุปนะครับในส่วน Free Fire Max นะครับเปิดให้เล่นวันไหน เปิดให้ดาวน์โหลดวันไหนนะครับผมพี่ก็หาข้อมูลมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลายคนยังสงสัยอยู่นะครับเห็นหลายคน ทักหาพี่โคตรเยอะ
Chegou a hora,
เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเฟซในอ่ายังไงอะในแฟนเพจใน
solta o som.
YouTube บ้างนะครับใต้คอมเมนต์คลิปบ้างนะครับวันนี้เนี่ยพี่ก็ได้ข้อสรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะในส่วนเซิร์ฟนอกมาเลยนะครับผมจากอ่ายังไงอะเดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจในส่วนการอธิบายนะ ครับในส่วนการวิธีการ
Chegou a hora,
ดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดเปิดวันไหนนั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมอื่นๆกันด้วยนะครับทีนี้มานะครับหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีเนี่ยมาเดี๋ยวพี่พามาดูกันก่อนนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีที่อัปเดตเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่เลยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมปลดล็อกร้านค้าโมโคนั่นเองนะครับก็จะมีภารกิจนะครับให้เล่นนะครับเป็นกิจกรรมปิ้วปิ้วนั่นเองนะครับก็คือกิจกรรมเนี่ยนะครับก็คือกำจัดเหล่าแฮกเกอร์ให้ไวที่สุดเพื่อรับเหรียญโมโคนั่นเองนะครับเหรียญตัวนี้นี่เห็นไหมเนี่ยนะครับ
solta o som.
เพื่อนับนำมาซื้อของในร้านค้านะครับของในร้านค้ามีอะไรก็จะมีห้าอย่างตามนี้เลยนะครับก็คืออย่างแรกก็จะเป็น airboard นะครับอย่างที่สองก็จะเป็น skin รถ skin คู่หูนะครับอย่างที่สามก็จะเป็นตานะครับตาของโมโคร่างสองนั่นเองนะครับแล้วก็อันที่สี่ก็จะเป็นตั๋วนะครับอ่าตั๋วทั้งสามสีสามอย่างเลยนะครับแล้วอันสุดท้ายก็คือนะครับชุดแฮกเกอร์หญิงนั่นเองนะครับนี่นะครับเป็นกิจกรรมโคตรดีเลยนะครับก็คือจะเข้ามาในวันที่สิบกันยายนนั่นเองนะครับนี่ตามโลโก้ตัวนี้เลยนะครับก็จะมีภารกิจให้เล่นนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นภารกิจให้เก็บเหรียญนั่นเองนะครับเหรียญโมโคนั่นเองนะครับในส่วนต่อไปนะครับที่พลาดไม่ได้เหมือนกันก็จะเป็นกิจกรรม login นะครับครบห้าวันนะครับรับในส่วนร่มชูชีพถาวรกันไปฟรีๆเลยในส่วนนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับก็คือจะเริ่มในวันที่สิบนะครับสิบกันยายนนะครับเป็นภารกิจนะครับให้ลงเล่นนะครับโหมด สี่ วี สี่ ในโหมดธรรมดานะครับ กำจัดศัตรูสามคนนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย หนึ่งพัน น่าจะ หนึ่งพัน damage นะครับในส่วนนี้นะครับก็คือได้รับภารกิจละหนึ่งโทเค็นนั่นเองแล้วก็สามารถแลกได้ในวันที่สิบเหมือนกันนะครับก็จะเป็นไม้เบสบอลนะครับนี้นะครับไม้เบสบอลแล้วก็มีตั๋วด้วยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมสายฟรีในส่วนกิจกรรมใหญ่ก็คือกิจกรรมโมโคร่างสองนั่นเองนะครับทีนี้มานะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูในส่วนกิจกรรม Free Fire Max กันดีกว่านะครับว่าจะเปิดดาวน์โหลดตอนไหนนะครับผมเนาะอ่ะไปเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปรับฟรีๆห้าร้อยเลยนะครับโปรโมชั่นคูณสองเองโปรโมชั่น นี้มีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับนี่ตามเมาส์พี่เลยแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมโอเคนะพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกนะครับแล้วเลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็โอนมาเลยไปที่เบอร์ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า แปด ห้า สอง สาม สามนั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่นำคือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีครึ่งหนึ่งอีกห้าร้อยเลยนะครับพอโอนเสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าเลยนะครับผมจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงกันเขาบอกว่าไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับครั้งละยี่สิบเครดิตเท่านั้นนะครับผมสำหรับกงล้อ พี เค สปินนะครับผมครั้งแรกโอ้โห เหมือนเดิมเลยเกลือ โหขาดทุนสิบเอ็ดเครดิต โอเคมาท่าปักธงต้องมาแล้วแหละแรงๆไอ้เบรกอืออือ เหมือนมันยังบั๊กอยู่อ่ะแต่มันมัน สิบสามเครดิตกูหายแวบๆเลย มาต้องมาแล้วแหละ ท่าปักธงต้องมาแล้วแหละ อย่าเลยนะอย่าเลยอย่าเลยเฮ้ย ออกเฉยเรียบร้อยครับผมยินดีด้วยคุณได้รับ ไอ ดี ท่าปักธงเรียบร้อยนะครับจากนั้นกดโอเคไปได้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับผมจากนั้นให้เราเนี่ยเลื่อนมาข้างล่างแล้วก็กดไปที่ติดต่อตรงนี้เลยมันจะได้มาหน้าแฟนเพจเขานะครับเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงเนี่ยเขาส่งให้ไปในห้านาทีเลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่น รับห้าร้อยบาทฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับผมช้าหมดอดได้เลยนะครับผมทีนี้มาเดี๋ยวพี่พามาดูกันเลยนะครับอันนี้คือพี่ก็หาข้อมูลมาจากเว็บไซต์ Free Fire นะครับ Free Fire อ่า Free Fire ในใน อ่าเซิร์ฟเวอร์นะครับโปรตุเกสนั่นเองนะครับตอนนี้แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเขาขึ้นตัวใหญ่ไปข้างบนเลยว่า Free Fire Max จะวางจำหน่ายทั่วโลกในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับดูว่าโทรศัพท์รุ่นใดนะครับจะเล่นเกมนี้ได้นั่นเองนะครับย้ำว่าวันที่ ยี่สิบแปด นะครับก็คือนะครับในในตัวเกมเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูก่อนนะในตัวเกมเขา เปิดให้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยาหมายความว่า พอปิดลงทะเบียนปั๊บนะครับเราจะสามารถดาวน์โหลดและเล่นได้ในวันที่ ยี่สิบแปด เลยนะครับในส่วนนี้นะครับตามที่เขาบอกนะครับนี่ก็เป็นเว็บไซต์แบบยังไงเซิร์ฟเวอร์ใหญ่เลยนะครับสำหรับเซิร์ฟโปรตุเกสนั่นเองนะครับส่วนรายละเอียดก็มีให้อ่านเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยก็คือจะเปิดสองระบบเลยนะครับก็คือ ระบบปฏิบัติการ iOS นะครับแล้วก็ Android นั่นเองนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็คือเราจะสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งสองระบบสองเวอร์ชันเลยนะครับดาวน์โหลดแล้วก็เอาบัญชีในเซิร์ฟปัจจุบันเนี่ยเซิร์ฟปกติเราเนี่ยเข้าเล่นได้เลยนะครับส่วนเลเวลหรือ rank อะไรก็อยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับแต่จะเปลี่ยนแค่แบบยังไงอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นแบบว่านี่เลยนะครับเป็นแบบ โมเดลใหม่นะครับ หน้าล็อบบี้ใหม่ทั้งหมดเลยแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับกราฟิกด้วยหลักๆก็คือกราฟิกนั่นเองนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าถ้ากราฟิกอัปเกรดขึ้นนะครับอ่าสเปคคอมเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่นะครับเว็บไซต์นี้เขาก็บอกเหมือนกันบอกมาเหมือนกันนะครับว่าอ่าสเปคขั้นต่ำในแต่ละระบบเนี่ยใช้เท่าไหร่ถึงจะพอเพียงนะครับถึงจะเล่นได้ไม่กระตุกนั่นเองนะครับเราก็เลื่อนมาข้างล่างครับผมมันจะอยู่ตรงตรงนี้นี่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 เออก็คือความต้องการขั้นต่ำก็คือหมายความว่า ระบบปฏิบัติการขั้นต่ำที่จะเล่นได้แบบไม่กระตุกนั่นเองนะครับแบบเล่นไหลลื่นนั่นเองนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่ขอแปลภาษาเป็นภาษาโปรตุเกสเหมือนเดิมก่อนนี่นะครับก็คือนะครับอันแรกก็คือ ซี พี ยู นะครับในส่วนแรกก็จะเป็นของระบบ Android นะครับก็คือเป็น Core หนึ่งจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองนะครับก็คือส่วน แรม เนี่ย แรมของ Android ก็คือสองจิกขึ้นไปนะครับส่วน ROM ก็คือสองหรือห้าจิกก็ได้นะครับขึ้นไปนะครับก็คือขั้นต่ำก็คือสองหรือห้านั่นเองนะครับส่วนนะครับระบบนะครับปฏิบัติการก็คือ Android สี่จุดสี่ ขึ้นไปนะครับผมนะน้องๆก็ไปเช็คโทรศัพท์ของน้องดูว่าของน้องใน Android Android ไหนนะครับผมนะส่วนพี่เล่นใน พี ซี เนี่ยก็ต้อง Android ล่าสุดอยู่แล้วนะครับ Android แบบอันล่าสุดอะเออยังไงก็ได้แน่นอนนะครับใครที่ใช้ Android แล้วแบบอยากเล่นเร็วๆเนี่ยพี่แนะนำไปเล่นใน พี ซี นะครับผมเนาะใครที่มี พี ซี นะครับผมก็คือโหลดโปรแกรมจำลองมาก็คือดาวน์โหลด Free Fire Max ดาวน์โหลดยังไงอะดาวน์โหลด Free Fire ตัวธรรมดามาลองก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็เช็คสเปคดูนะครับทีนี้เราตัดมาที่นะครับระบบ iOS กันบ้างนะครับก็คือจะสามารถเล่นได้ก็คือ iPhone หก เอส ขึ้นไปนั่นเองนะครับส่วนแรมไม่จำกัดนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็ ROM เนี่ยสามจิก สามจิกขึ้นไปนะครับแล้วก็ระบบปฏิบัติการก็คือ iOS สิบเอ็ด ขึ้นไปนั่นเองนะครับส่วนข้างล่างเป็นอะไรเดี๋ยวพี่แปลภาษาคืนก่อนส่วนข้างล่างก็คืออ๋อที่แนะนำนะครับแนะนำก็คือเป็น iPhone เจ็ดนะครับส่วน iPhone นะแล้วก็สี่จิกขึ้นไปนะครับไอแล้วก็ระบบปฏิบัติการก็คือ iOS สิบเอ็ด นั่นเองนะครับผมส่วน Android นะครับผมก็คือ ซี พี ยู นะครับ Core สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ขึ้นไปนะครับแล้วก็นะครับ แรมนะครับสี่จิกนะครับผมนะสี่จิกขึ้นไปแล้วก็ ROM เนี่ยสี่จิกเหมือนกันนะครับแล้วก็เวอร์ชันก็คือ Android เจ็ด นะครับแนะที่อันนี้ที่คือที่เขาแนะนำนะครับผมนะคือแบบว่าเล่นแบบยังไงก็ลื่นนะครับผมสำหรับระบบที่เขาแนะนำส่วนขั้นต่ำก็คืออันนี้นี่นะครับประมาณนี้เลยนะสำหรับข้อมูลคร่าวๆนะครับในส่วน Free Fire Max นะครับผมในส่วนข้างใน Free Fire Max เนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับมีคนลงทะเบียนไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่พามาดูนะนะครับก็คือ สามแสนสามหมื่น นะครับผมนี่โคตรเยอะเลยนะครับพี่พี่ว่าต้องถึงหนึ่งล้านคนแน่ๆนะครับก่อนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยยังไงก็ถึงนะครับผม ช่วยๆกันนะครับช่วยๆกันเนาะอ่าแล้วก็ตอนนี้เนี่ย มีคนกดลิงก์ให้พี่เก้าร้อยยี่สิบคนแล้วนะครับในส่วนลิงก์เชิญเพื่อนนะครับผมถ้าของใครเชิญครบห้าคนแล้วเนี่ยจะสามารถรับของฟรีได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับในส่วนนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับผมสิบอันดับแรกเนี่ยนะครับพี่เคยบอกไปแล้วนะครับถ้าใครกดลิงก์ให้พี่นะครับลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับถ้าพี่ติดหนึ่งในสิบนะครับพี่จะแจกบัตร Garena ห้าใบเลยนะครับสุ่มแจกเลยนะครับสุ่มแจกลุ้นได้ทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะไลฟ์สดแจกเลยแล้วกันนะครับถ้าพี่ติดหนึ่งในสิบนะครับอย่าลืมกดลิงก์ให้พี่ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่อยู่ลำดับไหนแล้วเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะเอ่ออยู่ลำดับเจ็ดแล้วนะครับนี่เห็นไหม บี ซี เอช นั่นเองนะครับตอนนี้เก้าร้อยสิบแปดคนคลิกแล้วอย่าลืมไปกดให้พี่ด้วยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะ ครับ
Chegou a hora,
ก็คือระบุ ชัดเจนว่าวันที่ยี่สิบแปดนั่นเองนะครับเดี๋ยวรออัปเดตทีนึงในส่วนเซิร์ฟไทยเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วแหละเดี๋ยวไว้เจอกัน
solta o som.
คลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวของฟรีอีกเหมือนเดิมนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากไว้เจอกันคลิปตอนเย็นนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับ